แล้วก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งคุณศรีนีนาถในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์เองนะคะ
ค่ะ
ทางด้านของศึกษาธิการจังหวัดค่ะเขาก็ได้มีการสั่งให้ปิดงดการเรียนการสอนนะคะแบบ onsite นะคะเพื่อที่จะหาแนวทางในการเรียนการสอนแบบอื่นแทน เพื่อที่จะให้ผู้ปกครองเนี่ยสบายใจแล้วก็นักเรียนเนี่ยห่างไกลจากโควิด
ใช่ค่ะ
สิบเก้า ด้วยค่ะ นายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะท่านก็บอกว่าในขณะนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ยังมีการแพร่ระบาดอยู่หลายอำเภอด้วยกันดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อนักเรียนผู้ปกครองรวมไปถึงประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพชรบูรณ์ก็เลยได้มีมติเห็นชอบให้สถานศึกษาทุกแห่งของรัฐแล้วก็เอกชนทั้งในระบบแล้วก็นอกระบบซึ่งอยู่ในสังกัดแล้วก็ในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการนะคะงดการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษาแบบ onsite ทั้งหมดเลยแต่ให้สถานศึกษาทุกแห่งเนี่ยดำเนินการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบอื่นที่เหมาะสมเช่นออนไลน์ on demand on hand และ on air นะคะตามบริบทแล้วก็ความพร้อมของสถานศึกษาแต่ละแห่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยกเว้นสถานศึกษาที่มีนักเรียนพักอาศัยอยู่ค่ะเป็นประจำเช่นโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยเพชรบูรณ์โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ไม่มีการเข้าออกของนักเรียนไม่น้อยกว่า สิบสี่ วันแล้วค่ะ
นอกจากนั้นนะคะยังมีคำสั่งให้ปิดสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ได้แก่สถานรับเลี้ยงเด็กหรือสถานดูแลผู้สูงอายุ ยกเว้นที่มีการรับไว้ค้างคืนเป็นปกติธุระนะคะ โดยทางด้านของโรงเรียนผู้สูงอายุ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เด็กก่อนวัยเรียน งดให้บริการตู้เกมนะคะ ตามร้านเกมต่างๆ สวนสนุกในห้างสรรพสินค้า หรือศูนย์การค้าต่างๆอีกด้วยค่ะ
อืมแล้วก็โรงเรียนเนี่ยเขาไม่ให้ใครเข้าออกเลยคุณอย่างภาพอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะถ้าจะเข้าไปก็ไม่ได้ลงจากรถเลยนะคะต้องนั่งรถถ่ายกันเลยทีเดียวเพราะว่าเขาก็กลัวว่าจะเอาเชื้อโรคหรือว่าเชื้อไวรัสโควิด
ใช่ค่ะ
สิบเก้า ต่างๆเนี่ยเข้าไปในพื้นที่แล้วอาจจะเกิดผลกระทบกับนักเรียนแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ด้วยค่ะคุณผู้ชม